โยมแม่ทั้งผู้หลเด้อทั้งคณะกรรมการเพิ่น สาธุสาธุ แต่ก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะ กับคุณพ่อสุธีพร้อมครอบครัว200 บาทสาธุเด้อสาธุเด้อโยมแม่ ผู้ปรารถนาผู้มีจิตเป็นบุญมีใจเป็นกุศลทั้งคุณเด้อโยมแม่เด้อ มีจิตเป็นบุญมีใจเป็นกุศล ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพผ้าไตรในการอุปสมบทในครั้งนี้ก็ขอให้เป็นพลวาปัจจัยเป็นนิสัยตามทรงได้โยมแม่ให้เจริญด้วยอายุวันนาสุขภาละทางการสมบัตินอน รับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นเป็นว่านอนตื่นให้ได้เงินแสน
หืม
ผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้ได้เงินล้านสาธุ
บ่รู้ จัก
ขออนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อสุทธิชื่นโจพระครอบครัว200 บาทสปท เกษม สาธุเด้อสาธุเด้อลูกหลานขอให้ผลบุญในครั้งนี้จงเป็นพลวาปัจจัยเป็นนิสัยตามทรงได้เกาะใต้ผาเหลืองเนาะผู้เพิ่นที่เขาบวชผู้ที่อุปสมบทได้มือนี้เด้อขึ้นหอดสวงสวรรค์เด้อโยมแม่เด้อความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกสิ่งทุกประการเด้อโยมแม่เด้อสาธุ สาธุสาธุ ขออนุโมทนาบุญนะกับคุณพ่อจันตีภูศรี100 บาทคุณพ่อเล็กไทยสอน100 บาทคุณตู่เปียนศรีชุมพล100 บาทนางหนูจิต ใจไทยสงฆ์100 บาท คุณแม่คูณสำริด100 บาทคุณแม่คุณพ่อเด่นชัย
โอ้ คือได้เลือดไหลซ้ำซากเลยวะ
ขัดรักชัย100 บาทนะคุณแม่ครับล่าตีวานิดนะแพงหนึ่ง40 บาทนะคุณพ่อบังกรยติยินไทยสงฆ์100 บาท อนุโมทนาสาธุเด้อแม่เด้อแล้วขอให้ผลบุญในครั้งนี้จงเป็นพลวาปัจจัยเป็นนิสัยตามทรงให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขภาละให้เจริญด้วยกิจการงานเด้อความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอัน
ได้เลือดแล้ว เอาองค์นั่น นั่งนี่เลยบ่ เอานั่น มาพี่เลยองค์ที่สี่
ด้วยเทิน
มาพี่เลย เอานี่ออกองค์ไหนน่ะ
ใบบัว
เฮ้ย
หนาวคักแท้เด้อเนี่ย
ขออนุโมทนาสาธุกับแม่พุ่มยาพาไปสง 100 บาทนางโสภาศรีชุมพลมาจากขอนแก่น100
หนาวจนสั่นงึกๆเลย
บาทก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ ผลบุญครั้งนี้จงเป็นพลวะปัจจัยในโยมแม่เด้อ ได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยบูชาผ้าไตรให้กับลูกนาคผู้ที่เข้าบวชในมือนี้เนาะถือว่าเป็นบุญเนาะในการส่งเสริม ทายาทของพุทธศาสนาที่ซีสืบต่อไปเนาะโยมพ่อโยมแม่ ตอนนี้อีก10 นาทีว่าสัตว์ในการปลงผมนะ10 นาทีเท่านั้นนะซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรีก็จะมีการปลงผมนะเพื่อให้ นาคลูกนาคมีโอกาสได้เตรียมตัวได้ปลงนาคได้อาบน้ำ ตากล้องเบิ่งกันในเด้อข้างหลังเหยียบเพิ่น <laughs> แต่ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญดอกกับนางสาววิภาดาแดนไพศาล100 บาทคุณแม่สำอาง
นี่เนี่ย
สิริศาสตร์ 100 บาทคุณแม่สมัยรัตไพศาล100
เอาคนโกนผมมีสำนี
บาทดอกคุณแม่ลำดวนแม่หนูจันทร์สำริด40
โกนให้เพิ่นนะ
บาทคุณแม่คำเรื่องลำไทยสงฆ์คูเมือง100 บาทนะคุณแม่พอใจยัดไทยสงฆ์100 บาท สาธุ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 เด้อ ขอให้ผลบุญครั้งนี้จงเป็นพระวาปัจจัยเป็นนิสัยตามทรงให้เจริญด้วยอายุวันนาสุขภาระธนาสารสมบัติ ให้เจริญในหน้าที่การงานปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิด ยังไปยังได้คือเก่าเนาะ
แก้เสียได้บ่
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่สมภารแสงทองนอกจากกทม100 บาทน้องนาเนียน้องเน ไปลี่นะ
แดดแดดแดด
120 บาทแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะ ขออนุโมทนา แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะครับทุกผู้ทุกคนเนาะผู้มีจิตเป็นบุญมีใจเป็นศรัทธาเนาะมีจิตเป็นบุญมีใจเป็นศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรในงานอุปสมบทหมู่ในวันนี้เนาะซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรีปริยัติวิทูลเนาะเพื่อนเองก็เมตตาเปิดโอกาสให้อุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมที่เดินทางไกลมาไม่ว่าจะเป็นทางขอนแก่นเองก็ดีเนาะทางคู่เมืองทางศรีสะเกษเองก็ดี ครับผมก็มื้อนี้เนาะหลังจากมาบูชา ผ้าไตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สาธุสาธุขอผลบุญครั้งนี้จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามทรงให้เจริญรุ่งเรืองโดยหน้าที่การงานให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละธนสารสมบัติและปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมาตรปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิดสาธุ หลังจากญาติธรรมได้มาร่วมเฮ็ดบุญเนาะมารวมบูชาผ้าไตรฝั่งนี้แล้วหลังจากนั้น ก็จะมีโรงทานในโรงทานเปิดแล้วในโยมพ่อโยมแม่เป็นโรงทานขนมจีนขนมเส้นเท่านั้นล่ะขนมปลังวสันขนมเจ๊กอยู่ทางพูนเด้อทางนากุดพุนน่ะเพื่อได้มาตั้งโต๊ะพร้อมกับภาชนะเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับสายบุญของเราที่เดินทางมาร่วมบุญในครั้งนี้ ผู้สึกว่าเมื่อยเฮ็ดบุญแล้วเมื่อยงานบุญงานเฮ็ดบุญหลายเมื่อย ก็เจริญพรเรียนเชิญเนาะทั้งบุญละบุญน่ะทั้งนากุดบุญน่ะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นก็ได้จัดเตรียมในเรื่องของโภชนาอาหารเนาะเป็นข้าวปุ้นเนาะเป็นขนมจีนขนมเจ๊กนั่นละไว้สำหรับรองรับอุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมเนาะที่เดินทางมาร่วมบุญในมื้อนี้มาเดินทางมาเฮ็ดบุญในมื้อนี้บ่ว่าแต่สิไม่ได้บุญอย่างเดียวได้โยมพ่อโยมแม่ได้อิ่มท้องเมื่อเฮือนท้องนะก็หวังว่าเป็นโอกาสที่ดี ก็เป็นโอกาสที่ดีเนาะมาเฮ็ดบุญก็ต้องได้สี่ละอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งอกอิ่มทั้งใจอิ่มทั้งในท้องสาธุ